สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ ใครกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมคันนี้ดูนะครับ Corolla Altis นะครับ ปี 2001 1.8 ออโต้ตัวท็อปนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ มือเดียวป้ายแดงติดประกันชั้น 1 อยู่นะครับ คันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ลองชมดูได้ คันนี้สภาพสวยครับ ใครเน้นหาเอาไว้ใช้งาน 1.8 ออโต้นะครับ ตัวนี้ติดแก๊สมาเรียบร้อยครับ ประหยัดแน่นอน สมาชิกสาย LPG เน้นหารถไว้ใช้งาน ลองชมดูนะครับ 129,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่คลอง 3 ใครชอบเน้นเอาไปใช้งาน ลองโทรเจรจาสอบถามราคากันดูได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 1.8 ออโต้ตัวท็อปสุดเลย ระบบไฟฟ้า Center Lock Airbag แล้วก็จะมีม่านหลังมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ดูหรูหราขึ้นมาดูสวยครับ สภาพผิวภายในยังใหม่อยู่เลยครับ หาเอาไว้ใช้งาน ลองชมลองโทรสอบถามดูได้เลย คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 180,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ 180,000 ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน ก็ลองโทรปรึกษาไปดูรถทดลองขับได้เลยครับสำหรับใครที่อยู่ไกลๆก็ลองโทรเจรจาให้พี่เขาขับส่งได้ถึงบ้านอยู่นะครับ ไว้ใจได้ นี่ครับ มือเดียวป้ายแดงติดประกันชั้น 1 Airbag ABS ระบบการลื่นไถลนะครับ งามๆเลยครับ ใครหาเอาไว้ใช้งาน ส่องดูภาพแล้วก็สนใจไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันราคากันดูนะครับ สวยครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานลองชมดูได้ ตัวนี้อึดทนทานครับ ประหยัดน้ำมันด้วย มี LPG มาให้ แล้วก็อะไหล่หาง่ายครับ ดูแลไม่แพงครับ รถปี 2001 นะครับ ใครสนใจไปทดลองขับดูได้เลย นี่ครับ สภาพแบบนี้นะครับ งามๆครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ ดูแลมาอย่างดี ประกันชั้น 1 มาตลอดก็ถือว่า สมบูรณ์สวยงามครับ ประวัติเช็คได้แบบนี้ก็โอเคครับสำหรับสมาชิกสายประหยัดนะครับ ที่ชอบ LPG อยู่แล้ว ก็ลองพิจารณาด้วยเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนอกในสวยๆเลยครับ หาเอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับรุ่นนี้ ถ้า ชอบ LPG อยู่แล้วก็เข้าทางครับ ไม่ต้องติดเอง บางท่านบางคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ มีหลากหลายให้เลือกครับ ไอที่ไม่ติด LPG ก็มีครับ ลองเลือกลองชมดูก่อนได้เลย สภาพสวยๆนะครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานก็ห้ามพลาดนะครับ เป็นเกียร์ 1.8 แบบขั้นบันไดนะครับ ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่านะครับ
ชอบสนใจเน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ
สภาพงามๆภายในดูใหม่มากๆเลย
รถอยู่กระทุ่มแบนครับสวัสดีครับ
หาดูหาชมไปทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลอง 3 ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งาน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้หน่อยนะครับ เวลามีรถสวยๆมาท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เอารถไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจและอุ่นใจนะครับ มีรถให้เลือกเยอะนะครับสำหรับช่องนี้ก็คัดรถที่คาดว่าใช้งานง่าย ดูแลง่ายไม่แพง แล้วก็ คัดรถสภาพสวยๆ ประวัติดีๆ มาให้ชมให้เลือกซื้อกันนะครับ ก็จะได้สบายใจอุ่นใจนะครับ ไม่ต้องโดนต้มโดนหลอกนะครับ คันนี้ LPG ครับ หัวฉีด ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ลองชมลองตัดสินใจดูได้ ถ้าชอบจริงถูกใจนะครับ ไปดูรถได้เลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักครับ เช็คตรวจสอบได้ มือเดียวป้ายแดง ประกันชั้นหนึ่งแบบนี้ ก็น่าสนใจมากๆครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งมาตลอด ดูแลรถมาอย่างดี เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพงามๆ ถ้าชอบจริงสนใจจริง ให้ไปดูรถทดลองขับ ตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองก็ดีครับ ลองชมดูได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ